สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปไหนครับพี่
ไปค่ายปันน้ำใจครุศาสตร์ครับผม
ไปทำอะไรครับ
ไปช่วยเหลือน้องๆ แล้วก็พัฒนาโรงเรียนครับผม
ใช่ครับ
อยู่ไปเข้าที่ไหนครับ
ไปเข้าที่ค่ายครับ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
โรงเรียนครับโรงเรียน
โรงเรียนอะไรครับ
แก่งเกี้ยงครับผม
ครับผม
จะไปยังไม่รู้เลย
ครับ
จะไปยังไม่รู้เลยไปไหน
เอาไป
Let's go
นี่ค่ะ นี่คือโชเฟอร์ของเรา <laughs> ส่วนนี้คือสาวสุดสวยนะฮะพิธีกรคู่นะฮะ
เจ็ดโมงพอดี
โกโก้โรงเรียนบ้าน
รายงานนายกก่อน
แก่งเกลี้ยง
นี่เมียนบนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่ชุดธรรมดามา
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสน
สวัสดีครับทุกคนครับผมจอแดนครับวันนี้ครับเราก็มาอยู่กันที่
โรงเรียนบ้านแกล่งเกลี้ยงครับผม
แก่งเกลี้ยงอำเภอภูเรือนะครับจังหวัดเลยนะครับ
วันนี้เราทำอะไรครับ
วันนี้ช่วงเช้าจะเป็นพิธีเปิดนะครับ
ใช่ใช่ใช่พิธีเปิด
เราก็จะช่วงช่วงพอหลังจากพิธีเปิดเราก็จะทำอะไรครับพี่ตา
เราก็จะเขาเรียกว่าพัฒนาโรงเรียนด้วยการโครงสร้างก็จะทาสีหน้ากำแพงเนี่ยกำแพงด้านหน้าของโรงเรียน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูนะครับว่าด้านหน้าของโรงเรียนมันซีดขนาดไหนนะครับ นี่ครับแล้วก็ตอนเย็นก็จะมีพิธีบายสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บายสีนี่อธิบายนะครับว่าเป็นยังไงครับ
ก็เอาสีมาใส่มือแล้วก็มาทาตัวครับ
<laughs> คนละใบคนละใบ
อ๋อก็เป็นการบายสีสู่ขวัญเพื่อเสริมสร้างต้อนรับน้องๆครับในการเข้าค่ายครั้งนี้นะครับผม
อ๋อ นี่ครับจะให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ
เออมันจะได้เห็นชื่อโครงการชัด
ที่มาในวันนี้นะครับก็จะมีโครงสอนกับโครงสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามีเพื่อนเรามาก่อนแล้วนะครับนั่นก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ใช่ครับ
นั่นก็คือโครงสร้างนั่นเองครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับก็ก็จะได้มาที่โรงเรียนนะครับ มาดูเกี่ยวกับสถานที่ที่กินที่พักที่อยู่นะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ดูในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราจะได้ปรับปรุงกันนะครับ ก็ได้เริ่มงานตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วใช่ไหมครับพี่แบงค์
เมื่อวานนี้ครับก็เหนื่อยกันพอสมควรนะครับสำหรับน้องโครงสร้างแต่น้องๆก็ตั้งใจมากันอย่างเต็มที่นะครับไม่มีใครบ่นว่าเหนื่อยเลยนะครับแต่ก็มีถอดไม่มีไม่มีใครถอดใจเลยนะครับพี่ฮองเต้ครับแต่ละคนนี่คือตั้งใจทำงานกันมากๆครับน่าชื่นชมมากๆ
จริงเหรอครับพี่แบงค์
ใช่ครับแล้วอีกอย่างปีนี้คือผู้ชายผู้ชายเราน้อยด้วยมีแต่น้องผู้หญิงนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเห็นใจนะครับไปยกโต๊ะยกเก้าอี้อะไรนะเมื่อวานนี้เนาะ
ถือว่าเป็นหญิงแกร่งหรือเปล่าครับ
หญิงหญิงแกร่งครับหญิงแกร่งประจำครุศาสตร์ของเราครับ
โอ้โอเค
ครับสำหรับวันนี้เรา
ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้เราก็นั่งดูเพื่อนทำงานครับ
เอาทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนนะครับ
ตอนนี้เราเป็นหัวหน้างานครับ
เฮ้ย
เราต้องมาดูลูกน้องทำงานก่อน
อ๋อคนนี้ว่าไงครับหัวหน้างานไม่ทำงานนี่ต้องรู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกว่าแย่ครับนิสัย
<laughs>
หนีละ
เออนี่
ทำงาน
นี่ดูดูเป็นตัวอย่างนะดูตัวอย่าง
ยายสองแสดง
ถ้าไม่ถ่ายก็ไม่ทำครับ
<laughs> เออ อย่าไปดูบรรยากาศกันครับทุกคน นี่ครับ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ
คิวครับ
เฮ้ยคิว
คิวมาก
คิวอะไรครับ อ๋อ เหมือนเมื่อเช้าที่คุณก็ไม่ชงให้ผมมุกอ่ะ <laughs> เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ <laughs> นี่ครับ เพื่อน ออก YouTube หน่อย
มึงลบพับจีแล้วใช่ไหม
เออยัง เป็นไงบ้างครับ
ครับ ลองพื้นอยู่ครับ
นี่ก็คือพี่บีมหอยย้านะครับ กับพี่เอิร์ธนะครับ
พี่หอยยะโอ้เป็นฉายา
ก็จะแบ่งเป็นโครงนะ ก็จะมีอันนี้คือโครงสร้างนะครับทุกคน โครงสร้างก็จะคอยทำงานนะครับ ทาสีแล้วก็เกี่ยวกับการซ่อมแซมอุปกรณ์ ซ่อมแซมสถานที่ต่างๆนะก็จะมีนี่ครับฝ่ายทำครัวนะครับ แล้วก็ จะมีโครงสอนนะครับ โครงประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะแบ่งออกไปตามโครงแล้วก็แบ่งออกไปตามหน้าที่ครับทุกคน ครับทุกคนหลังจากที่ ทำงานเสร็จนะครับ โครงวันนี้
โอ้โห
เอา story มาเนี่ย
มอยลายมอยลาย
เหนื่อยมากครับ
มอยลายมอยลาย
ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นในต้นคลิปนะครับพี่คอมนะครับกับพีเตอร์นะครับเพิ่ง
เหนื่อยกับการทำงาน
เพิ่งมานะครับ
มานะครับ
ไปแบกมันมา
ไปแบกมันมา
เหนื่อยกับการทำมาเหนื่อยกับการทำงานใช่ไหม
ส่วนพีเตอร์ได้ไป
ไปผ่อนผันทหารคลองเกินมาครับ
ผมนำทหารมานะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งทำงานเสร็จนะครับ เราจะไปซื้ออุปกรณ์อะไรนิดหน่อยนะครับผม
เบียร์
พ่อค้านะครับ
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
ลืมถอดแมส นี่นี่ก็จะเอาฮาทุกดอก
เนี่ยเพื่อนมาเลย
<laughs> ได้ไปหนึ่งฮานะฮะเดี๋ยวเราจะมารอดูนะฮะพลุของเขานะฮะในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า
วันที่สิบ
วันที่สิบนะฮะก็คือวันมะรืนนะครับผม
จะกินนี่กินเบิดแหละ
เอามาลองครับว่ามันจะจะเป็นยังไง
เคสลิ้นนะฮะ โอ้ย สาวมองนี่ลอยไปหมดแล้วนะทุกคนเนี่ย
นี่นี่ดูจากกินนี่
ขอหนึ่งฮา
พามพาม นี่ดูจากกินนี่จากกิน
เอาครับขอสักหนึ่งคำคมครับ
อ๋อก็หนึ่งเฮ้ยเต็มเลยเลย
มีดโกน
อะไรหนึ่งคำคมเหรอ่ะ มีดพา
หนึ่งคำคม
กันไกล
เฮ้ย
กระใบ
ไม่เห็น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 เขามีอันนี้เขามีฮาเนี่ยเขามีฮาเนี่ยเอาว้าวว้าวว้าว มีคนจี้อ่ะมีคนจี้ นี่ฮะ ชุปปี้ ดูอันนั้นเหรอเนี่ยได้โค้กเป๊ปซี่นะฮะแล้วก็ แปรงสีฟันยาสีฟัน ลืมเอามา
แล้วก็ลวงข้าว
ครับฮะ
ลวงข้าวลวง
อ๋อลวงข้าวนี่นึกว่าลวงข้าวแบบ
ตอนเย็น
นี่ก็ได้ขนมเลฮะ นี่ก็ น้ำแดงแฟนต้า
ใครขโมยหมวกกูกูยังหา
นี่ก็ชาโกต้านะฮะนี่กำลังตอนแรกจะกินเบียร์นะฮะแต่ว่า
นะฮะไม่กินไม่กิน
อ๋อไม่กินไม่กิน
ก็ทำให้เพื่อนสนุกกันเฉยๆ
อ๋อ
ไม่กินหรอก
แต่ก็จะจ่ายตังค์แล้วนะ
นี่ครับนี่คือที่นอนของพวกเรานะฮะ อุ้ยเขามีโป๊อยู่ โอ้ย นี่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 เอา นี่ครับนี่ก็เป็นที่นอนของพวกเรานะครับที่พี่สโมนะครับ อันนี้ผมนอนตรงนี้นะครับผมนอนตรงนี้ นี่แฮกก็ดูฟุตซอลบอกว่าจะดูฟุตซอลแต่หลับไปแล้ว นี่ครับเราก็จะไปส่องนะฮะ ที่นอนของพีเตอร์กับพี่คอม
อันนั้นไงเพื่อนผู้บ่าวเพื่อนผู้บ่าวย่างถอยหลังไปตำมหนึ่งเสือดำเบิดเนาะ
ตีนอกประมาณ
เฮ้ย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 
วงล้อสุ่มล้างจานนะทุกคน
คนเลยคนนึงก้อนแฮกออก เอ้า เอาไปเหมือนเดิมก็ได้
ถ้าถือแฮกอีกรอบนึงคนเดียวเลย
ถูกแฮกนะฮะอีกคนนึงฮะ คนสุดท้ายใครจะได้ล้างจาน
โดนอีกแล้ว
จังหวะนี้
อย่าบังเอิญ
เขามีไกลไปเขามีไกลยายายาเออ
ดีใจนะ
ดี
รอคนนี้ รอคนนี้ ครับทุกคนก็ พี ดี ซี เอ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าที่พักเตรียมนอนนะครับ ตอนนี้กี่โมงครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ประมาณ ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่มเกือบครึ่ง
เหนื่อยเหนื่อยกันทุกคนแล้วครับตอนนี้
ไม่เท่าไหร่นะครับก็
ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยว
เรามาดู
เรามาดู
แล้วก็มีคนที่เขามีหวานใจนะเขาก็จะคุยกับแฟนนะ
ติดเมียครับ
เนี่ยไปแถวนี้แหละ เดี๋ยวเรายังจะยังไม่นอนกันนะฮะ เราจะเข้าเวรก่อนนะครับ
เราจะพาไป
บริเวณโรงเรียนครับ
ล่าท้าผีที่โรงเรียน
ครับบ้านแก่งเกลี้ยงครับ ดูซิว่าจะมีไหมครับ
จะเฮี้ยนขนาดไหน
ถ้ามีเนี่ยครับ ไม่ต้องออกมาแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ครับทุกคนเราอยู่ที่ทางเข้าของโรงเรียนบ้านแก่งเกลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป survey นะครับ มาดูกันนะครับว่า
จะน่ากลัว
<laughs> ที่นี่ จะมี อะไรครับ <laughs> กูกลัว
พี่แฮกคือดีดเนี่ย
เออปิดแฟลชเลยก็ได้ เดี๋ยว ไปทุกคน
อ่ะ
พี่แฮกช่วยผมรีวิวหน่อยพี่
แล้วนี่
ทางนี้จะเป็น ของฝ่ายสวัสดิการนะฮะ
ลงจอดรถ
เฮ้ยลงจากรถนะฮะ แล้วก็จะเป็นโรงครัวนะครับ
มาจาก
นี่ครับ
ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็
ครับ
เรากำลังจะไปที่
ที่ไหนครับ ที่ ที่ โอ้ย
หลังโรงเรียน
หลังโรงเรียนนะนะฮะ พี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ นี่ นี่เป็นลานโล่ง นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะฮะ หรือว่าเป็นโรงอาหารนะของโรงเรียนนะฮะ แต่ว่าเรามาพัฒนาโรงเรียนก็จะใช้ห้องนี้เป็นสำหรับ เอ่อ ใช้ในการทำอาหารนะให้กับ ชาวค่ายนะฮะ นี่ก็จะเป็นที่พัก นี่ผมพักอยู่อาคารนี้ ระหว่างเราเราเดินไปนะฮะ เราก็จะมี ศิลปินนะฮะ คอยเล่นดนตรีให้กับเรา เนี่ยครับ นี่เป็นตึก ตึกที่ ผู้หญิงนะครับพักนะครับ เราจะให้รุ่นน้องนะครับพักที่ตึกนี้
ใช่ครับเราก็จะมาบุกครับดูกางเกงในน้อง
ใช่ เราก็จะมา เฮ้ย
ครับ
ตัดออกนะช่วงนี้ <laughs> ไม่ใช่ตัดออกไปนะ
ความเป็นพี่อะเนาะ
ตัดออกอากาศเลยนะ
อ้าวไม่ติด
ไม่ติด
นี่ครับ หุ้ย
เรียบร้อยแฮก
เอ้า จุดจบซ้าย
ผมอยากให้ทุกคนเห็นบริเวณรอบๆมากครับ แต่ว่าผม
ปกติเลือด
มีแฟลชแค่ดวงเดียว <laughs> ผมมีแฟลชแค่ดวงเดียวนะทุกคน โอ้ย โอ้ย
ตอนตอนนี้มีทางบางอย่างนะครับ ที่กำลังโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เดินผ่านเราไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
เป็นเสียงผู้หญิงนะครับแต่เป็นผู้ชายนะครับ
โอ้ย เป็น เขาคือใครครับเขาคืออะไรผู้หญิงแต่ผู้ชาย เขาคือ
เอาไฟใหญ่ไปใส่
ครับก็คือตึกนี้ครับตึกที่น้องๆผู้หญิงพักเนี่ยจะอยู่ใกล้กับบริเวณวัดเลยนะครับ
ใช่ครับ หลังตึกยังเป็นธาตุเป็นแบบที่ไว้อัฐิของคนตายนะครับ
ใช่ครับเนี่ยตรงตรงเนี้ยผม ผมไม่มีแสงเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเลยดีกว่า
ผมไม่ได้เอาหม้อแบตมา
หมอ <laughs> หมอแบน คนที่ไหนพี่คอม เอ
โอ้ยตอนนี้แสงมาแล้ว
อ ตอนนี้นะครับมีสปอตไลท์แล้วนะครับ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูตอนนี้ผมไม่ค่อยกลัวอะไรเพราะว่าผมมากับพี่คอมพี่แฮกแล้วก็พี่เอิร์ธนะฮะ ที่นี่ครับเป็นเป็นอะไรครับพี่คอมเป็นเหมือนห้องเรียนเนาะ
ใช่ครับมันเป็นห้องเรียน
เป็นห้องเรียนนะฮะ
เก่ามากครับเก่าแบบสมัยเก่าเลยครับแบบ
ใช่เดี๋ยวผม
เพดานดาดฝ้าอะไร
คือ
เรา
ครับคือเราเราต้องบอกนะว่าเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับเราแค่มาเดินสำรวจนะครับบริเวณ
ใช่ใช่ครับ
ตอนกลางคืนนะครับ
ขอเสียงหน่อยครับ
โอ้ยไม่เอา <laughs> มีมีเสียงคนอื่นแล้วผมช็อกนะ อันนี้คืออ๋อ ห้องเขาเรียกว่าห้องอะไรนะห้องสมุดใช่ไหม
ห้องสมุดหรือเปล่า
โอ้ยตกใจ
เปิดไฟก็ไม่น่ากลัว
ห้อง อุ้ย ไม่ใช่เสียงอะไรนะครับเสียงตดนะ
เสียงอึ่ง ตอนนี้กำลังจะไต้อึ่ง
นี่ฮะทุกคน คือห้องสมุดเนี่ยไม่ได้ใช้มาเป็นระยะเวลานานมากนะทุกคน
ดูสะอาด
ทางเราก็ได้มาพัฒนานะฮะโดยการนี่ฮะจัดหนังสือวางตามชั้นนะฮะ แล้วก็อันนี้คือกองหนังสือที่ยังจัดไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฝ่ายอะไรนะ
คงสอน
โครงสอนนะฮะก็จะมาทำต่อนะครับผม
สอน อ่านะครับสำหรับนี้นะครับเราก็มายกตัวอย่าง
ครับอันนี้คืออะไรครับ คืออะไรครับ
ประเทศ
นิการาบูไนโอ
นิการาบูไนดารุสลามนะครับ
เอ้ย
เศรษฐีอาเซียน
ทางเรานะฮะคณะครุศาสตร์เรามีคนที่พูดภาษาบรูไนได้ฮะเนี่ย
ก็ได้มาตรงเต็มเปอร์เซ็นต์โอ้ย
อันนั้นคอมเมนต์
โอ้ ไม่พอพูดได้มีคนแปลมีคนแปลมีคนแปลเฮ้ยพี่แฮกมาดิ
โถ่เอ้ยตก
โดยอภิสิทธิ์
เดี๋ยวใจเย็น
ฉันเก็บเป็น
นี่ฮะเขาเป็นคนที่เป็นลูกครึ่งนะฮะเรียกว่าลูกครึ่งคือหลายประเทศมากนะฮะเพราะว่าพ่อเขาไปได้ไปวางไข่ไว้หลายที่มากนะ
พ่อใคร
เขาสามารถพูดได้หลายภาษาครับอ่ะลองภาษาเขมรก่อน
มันไกลไหม คอมเมนต์ กับเรียงโบนายกุตรงเตง
บูไน
สำหรับดูที อาร์ซีวันนี้มาว่านน้ำกระท่อม
เหมือนกระทมเดี๋ยว เราอยู่บ้านแก่งเกี้ยวเนี่ยมาเป็นเนี่ยผมได้ยินว่าบ้านน้ำกระทมคืออะไร
ไม่รู้
เอาดิ
โอ้ย
โอ้ยสะดุ้งหมดเลย ปิดไฟทำไมล่ะ
ที่เปิดข้างหน้าไว้เอา เออเปิดข้างหน้าไว้ตรงที่วะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสนะฮะผมจะพาทุกๆคนนะฮะไปดูที่วัดนะฮะ
ไปดูตอนแจ้งแจ้ง
ใช่แล้วก็ไปดูตอนกลางคืนด้วยนะฮะถ้ามีถ้ามีโอกาสเนาะ
เดี๋ยวผม
เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นฮะระหว่างที่ไปอาบน้ำช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
นะครับ ก็ มันจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
เห็นกล้อง
ห้องน้ำอยู่ตรง ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
อ่าฮะ
ครับ
ก็ตอนนั้นผมกับพี่แฮกแล้วก็พี่สกรีนนะครับกำลังจะ ทำความสะอาดห้องน้ำเนื่องจาก
ครับ
น้องไม่มีห้องน้ำอาบ
ครับ
ครับ แล้วทีนี้ผมเปิดน้ำไว้
ครับ
เช็คดูว่าน้ำมันไหลไหม
ครับ
ทีนี้น้ำไหล ใส่ตรงที่ตรงรางน้ำโอเค น้ำไหลเปียก
ครับ
ผมกลับไปเอาของ จากของกลางเพื่อจะมาทำความสะอาด
กลับไปนานไหมครับ
ไม่นานครับแป๊บเดียวเดินไปเดินกลับ สรุปว่าตรงที่ <laughs> ตรงที่ ราดน้ำเปิดน้ำกรองน้ำไว้เมื่อกี้แห้ง
ครับ
ไม่มีรอยเหมือนน้ำเลย
เฮ้ย
อ่า แล้วทีนี้เปิดมีเสียงเปิดน้ำอยู่ในห้องน้ำ
ครับ
พี่แฮกเดินเข้าไปดูครับ
ก็คือ
จะไปดูว่าเอ้ยน้ำไหลใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าพอเข้าไปปุ๊บ
มี
ไม่มีน้ำครับ
ไม่มีน้ำ
แล้วเสียงก็หายไป
อันนี้อันนี้อันพูดตรงๆเลยว่าได้แต่งมาไหม
ไม่ได้แต่งครับ อันนี้คือจากประสบการณ์เมื่อวานโดยตรงครับ
โอ้โห
มีพี่สกรีนกับพี่แฮกเป็นพยาน
ตรงตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ตรงนี้เลย
พี่เจมส์ก็อยู่
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้เลยครับ
โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ เราจะอุ๊ยไม่ต้องไปหรอกนะครับ <laughs> เพราะมีโอกาสก็ไม่ไป <laughs> นี่ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ ที่เพื่อนได้เจอมานะครับ ประสบการณ์โดยตรงเมื่อวานนี้นะครับผม ระหว่างที่เรามาสำรวจนะครับ เพื่อนๆก็ต้องการบิ้วเรานะฮะโดยการเปิด sound นะฮะทุกคน โอ้โห ตายแล้วเหมือนกูมาล่าท้าผียังไงไม่รู้ <laughs>
ไปสนามฟุตบอลได้บ่นี้
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูสนามฟุตบอลนะครับ ที่ที่เราทำ
โอ้ยคุณร้อน
บายศรีนะครับ
เป็นน้องกูยานดิ
กูก็ยัน
เอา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 ได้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 
อย่าวิ่งอย่าวิ่งไอ้ กูก็จะวิ่ง
กูว่าตกใจกูตกใจอันนี้ห้อยคอคอ
โกรธร้อน
เนี่ย เนี่ยได้มาถึง
ปิดเนี่ย
นี่แหละครับผมมาหายิงบังครับ
เนี่ยที่ที่เราทำ พี ดี ซี เอ กันนะฮะแล้วก็ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะฮะ ที่สนามฟุตบอลฮะ ไอ้เหี้ยบิวเหลือเกิน แต่ละคน เกือบสิ้น
นี่เรามีที่นั่ง อ่ะเราผ่านไปผ่านมาครับเรายืมกดเจลล้างมือ
<sighs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
เฮ้ยเรามานั่งคุยกันตรงนี้ไง
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนนะครับ
เออ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดประสบการณ์ขนหัว
เจออะไรอย่าง
หัวลุกกันนะครับ
ประมาณมหนึ่งมสองนะครับก็
ครับ
ตอนนั้นก็ฟิต
งาน
นะครับเพื่อน เพื่อนก็ชวนกันไปอ่าออกกำลังกายตอนเช้านะครับ
รู้ฟิต
เป็นเวลา
ครับอ๋อ ไม่ใช่คนละฟิตนะ
โอ้โหแล้วกูที่ก็ไม่น่ากลัวเลย
<chuckles>
เป็นไปออกกำลังกายเป็นเวลาประมาณตอนนั้นก็ตีห้านะครับ
อืม ตีห้า
ฟ้ายังมืด
โอ้ ที่โรงเรียนเก่าใช่ไหมครับ?
เฮ้ย
ใช่ครับฟ้ายังมืด
เฮ้ย อีมีขนมนะ
แล้วก็ เราได้วิ่ง วิ่งนะครับวิ่งแล้วก็เอาลูกบอลไปด้วย
ย่านเด้อ ไม่มีขนมจริง
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับเกิดการคึกคะนองนะครับก็
ครับผม
ไปที่โรงเรียนเก่า
ครับ
กะว่าจะไปเตะบอลที่สนามสนามโรงเรียนครับ
ครับก็คือฟิตแหละ
ใช่ครับก็
ๆรู้แล้ว กีตาร์ใช่
โยนไอ้ลูกบอลเข้าไปก่อน พอถึงหน้าโรงเรียนก็
กีตาร์โอเคไหม
โยนลูกบอลข้ามกำแพงเข้าไปเลย
อ๋อ
เออ
ป ตอนนั้นโรงเรียน ประตูโรงเรียนนี่เปิดหรือยังครับ?
ไม่เผื่อครับ
อ๋อ แต่อยากไปเตะบอลในโรงเรียน
ใช่
ตอนตี
ตีห้า
โอ้โฮ มันฟิตไปไหนวะเนี่ย
ยังมืดอยู่เลย
ครับ
ไปกันสามคน
แล้วไม่กลัวเหรอครับ หรือว่าด้วยความอยากเตะบอล?
ด้วยความ ไม่ก็ไม่กลัวครับมันเป็นโรงเรียนเก่า
อ๋อ ครับ แล้วยังไงครับ?
ก็มันแบบใกล้จะเช้าแล้วแต่ก็ดูแล้วอาจจะมืดนานนะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
เฮ้ยไฟก็ติด ก็เข้าไป
อันนี้ไม่ได้เซตนะครับ <chuckles>
เข้าไปก็ เตะบอลกันยิงประตูกันสองสามลูก ก็มีเพื่อนคนหนึ่งยิง
ครับผม
ยิงแบบไม่เข้ากรอบนะครับก็
ครับ
ไหลลงไปตามอ่าร่องน้ำตามถนน
อ๋อ โอ้
ครับ
ก็คือบอลมัน เลยออกไป
ใช่บอลไหลออกไปแล้วมันก็ไปตาม มันไปตามฟุตบอล
ครับ
ก็ มันบอกว่า เนี่ยเดินไปเนี่ย จะถึงลูกบอลแล้ว
ครับ
ลูกบอลก็ไหลไปอีก
ครับผม
เออ
แล้วทำไมไม่ตะโกนว่าส้มหยุดอะไรอย่างงี้ครับ
จะจับแล้วก็ไหล ไหลไปอีก ไม่ได้ครับ
<chuckles> อ๋อ
เออเดี๋ยวจะไม่ฮา
<chuckles> โอเคครับ โอเคครับ
ก็ไหลไปแล้วก็จับ พอกำลังจะก้มจับบอลมันบอกว่าเออก็เห็นลางๆว่า มี ใครยืนอยู่ตรงหน้า
ครับ
เออก็ก้มหยิบบอล หยิบบอลได้แล้วแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาดู
ครับก็
เห็นเป็นผู้หญิง ครับ วัย ยังไม่แก่ทองทอง
ครับผม
ยืนอยู่
โอ้
ยืนต่อหน้าเลยเอาขึ้นมา
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ยามหรือ
แต่
รปภ. อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ไม่เลยครับไม่มีเลย
อ๋อ
โรงเรียนนั้นโรงเรียนประถมนะครับ
อ๋อ ครับ แล้วเขาทำยังไงครับ?
ก็ ร้องสุดเสียงเลยครับ
หลังจากนั้นก็คือคอมมี่ก็วิ่งไปช่วย
ไม่นะครับ
<chuckles>
วิ่งด้วยนะครับ
อ้าวเขาร้องแล้วเขาวิ่งเลยเหรอครับ?
ผมก็ ใช่ร้องแบบผีผีแบบร้องลั่นโรงเรียนแบบผมตกใจอ่ะ
ครับ
เออ ผี ลั่นโรงเรียนผมก็ วิ่ง ผมเป็นคนวิ่งทีหลังเพื่อน
ครับผม
เพื่อนวิ่งผ่านปั๊บ อีกคนหยิบบอลได้วิ่งปั๊บ ผมวิ่งปุ๊บแซงตึ๊บ เชื่อไหมครับกำแพงโรงเรียนจาก
อืม
อ่า เท่าหน้าอกนะครับ
ครับ
กระโดดทีเดียว
กระโดดข้ามเลย
กระโดดข้ามทีเดียว
โอ้โฮ
เออ เพื่อนนี่ออกมาออกมาได้ร้องไห้
ก็คือเจอแหละ
ร้องไห้นะครับก็คือเจอ
โอ้
แต่มารู้ทีหลังก็คือ
คือ
อ่า เป็นอาจารย์ครับที่อยู่
เป็นอาจารย์ด้วย
ใช่ครับ เป็นอาจารย์ที่แกผูกคอตาย ในโรงเรียน เอ๊ยไม่ใช่ในโรงเรียนที่บ้าน
ที่บ้านพักเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน
โอ้โฮ ดูครับทุกคน ขนลุกแล้วครับ ไม่ได้หลอนนะ
อืม
ปวดขี้นะ
พูด <chuckles>
เอา <laughs> เราล้อเล่นพี่
คงจะไม่น่ากลัวแล้วแหละคิดว่า
หลอนนะ ร้อนร้อน
คิดจะฮา
ร้อน เอาใส่ซาวด์ก่อนแล้วค่อยตบไป <laughs>
โอเคครับแค่นี้
นี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับ โดยตรงนะครับ ของคอมมี่นะครับ
แต่ที่จริงก็เยอะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วครับเจอแต่ไอ้เรื่อง
อ๋อ เจอแต่
นิดๆน้อยๆไม่น่ากลัวเท่าไร
ปกติจะเล่าแต่เรื่องผีๆแต่เจอแต่เรื่อง <laughs>
ชอบนะเปิดเข้าไปเจอเลย
เฮ้ย แล้วก็แทง
เจอ
แทง แทง แทงอย่างเดียวเลย <chuckles>
อะไร
มากูรอฟังเรื่องพี่แฮกอยู่
อืม
โอเค เดี๋ยวผม ผมไม่อัดก็ได้
เดี๋ยวเราไปดูไพ่กับกีตาร์
โอเค เดี๋ยวเราไปดู เราดูนะครับ
กีตาร์จะลงมา
ถามก่อนเนาะ
ก็คือคืนนี้
หรือว่าสิถามจนลืมแล้ว
คืนนี้ก็ยังอีกยาวนานนะครับสำหรับพวกเราเนี่ย พวกเราไม่นอนง่ายนะครับ ดีดนะครับ
ดีดดีด
ดีด ไม่ได้สูบอะไรมานะครับ แต่ว่าดีดนะครับ
ดีดนี่ไง
ไม่ใช่ คนละดีด นี่ก็จะเอาทุกดอกเลย <chuckles> เดี๋ยว ต่อไปไปดูดวงกันนะครับ รอรอกีตาร์ตอบก่อน
แต่ต้องก็ติดต่อ ติดต่อแม่หมอก่อนนะครับว่า
ใช่ครับ
เขาจะตอบแชทไหม
ใช่ครับ ถ้า ถ้าเกิดแม่หมอไม่ตอบแชตเราก็จะเข้าไป น เอ่อ นอนนะครับ พักผ่อนนะครับผม
เดินเล่นต่อไป
เดี๋ยวเล่นต่อไป มันก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ <chuckles> โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ